สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีตอนดึกนะคะแอดมาลงตอนเที่ยงคืนนะคะแอดมาลงแนวทาง รัฐบาลไทยวันที่1มีนานะคะวันที่1มีนามาดูที่แอดสรุปนะคะมาดูกันเลยนะคะหลัก10หน่วยล่าง หลัก10บนล่าง และหลักร้อยนะคะมาดูกันค่ะและ ชุดที่แอดหลายๆสูตรที่แอดจับมาลงนะคะ นี่คือแอดลงไปว่าแอดสรุปได้ สรุปบนล่างนะคะ26เน้นๆ แล้วก็36 46ฟันรูดวิ่ง6นะคะ มาดูก่อนมาดูตอนแรกนะคะที่แอดคิดนะคะดูวิธีคิดแอดนะคะ นี่คือชุดสรุปแล้วนะคะ เนี่ยคือแอดได้มาแอดก็ตัดตัวไหนที่สูตรเนี้ยคือแอดตรงเนี้ยนะคะ แอดจะเอา6มาจับทุกคู่นะคะคือ1แอดตัดออกนะคะ เนี่ย1แอดตัดออกหมดเลย ตอนแรกแอดก็ตัด4ออกนะคะแล้วมันก็เหลือแค่เกต คือ2เนี่ยมันจะเป็นหลัก10ใช่ไหมแต่สูตรนี้แอดจับคู่กันมันเป็นอย่างนี้นะคะ แอดก็เลยเอา2เนี่ย มันเป็น2 7 2 2 8นี่คือตัวการแอดนะคะ แอดก็ซื้อ8 2 6แล้วก็8 3 6เนี่ยค่ะเนี่ยแอดจะไว้แค่ ถ้าเราเล่นนะคะ เนี่ยคือชุดเนี้ยก็แม่นนะคะเข้ากิ่งนะคะ นี่คือชุดที่แอดตัด เนี่ย74แอดก็ตัด84แอดก็ตัดใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมันติด4มันน่ากลัวนะคะแอดก็เลยไม่ตัดนะคะ อ๋อ เดี๋ยวแอดเขียนใหม่นะคะ เนี่ย มันสูตรเนี้ยมันมาคู่นะคะอาจจะเป็นคู่ตดนะคะแต่แอดได้6ใช่ไหมล่ะ แอดก็มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ที่แอดจับคู่ใช่ไหม มันจะเป็น72เนี่ย นี่ก็82นี้ใช่ไหมคะ เนี่ย แล้วก็7 3 8 3เนี่ยแอดก็เอา6ใส่อย่างนี้นะคะ เนี่ยคือแอดได้6แอดฟันธง6นะคะ เนี่ย มันก็เลยสรุปง่ายๆนะคะเนี่ย7 2 6 8 2 6 7 3 6 8 3 6นะคะ แล้วก็ตัวรองแอดก็คือ8 4 6 7 4 6นะคะ นี่นะคะ เนี่ยที่แอดคำนวณตอนนั้นหวยออกปุ๊บแอดทำเลย เนี่ยแอดได้มาอย่างนี้นะคะเนี่ยแอดก็ทำแล้วแอดก็มาตัด มันตัดไปตัดมามันเหลืออยู่แค่นี้นะคะ แต่ทีนี้ฟันธงเนี่ย มันมีอยู่แค่นี้นะคะ เนี่ยแอดถึงได้สรุปว่าตัวนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะมาดูกันค่ะ ที่แอดลงไป แป๊บนึงนะคะมัน เยอะ เนี่ยแอดก็ลงไปให้ดูแล้วนะคะว่ารัฐบาลไทยวันที่1แอดสรุปวิ่งเน้นๆวิ่งรูด6นะคะหลัก10บนล่างนะคะมี0มี3มี2ตัวกันหลัก10คือ4นะคะแอดลงนะคะเห็นไหม ฟัน6นะคะแอดเน้นๆฟัน6นะคะ มาดู ต่อของเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ แอดจะลงแอดเอามาลงให้ดูนะคะ วันที่1มีนา รัฐบาลไทย สรุปสูตรวิ่งบนล่างนะคะรวม21สูตรเด็ดเน้นๆนี่นะคะ6เนี่ยแอดได้แอดฟันธงว่า6มา เนี่ย มันชนสูตรวิ่ง6นี่นะคะสูตร6นี่นะคะ มันชนที่6สูตรนะคะได้6นะคะ6สูตรนะคะหลักหน่วยนะคะ แล้วก็2 10มันชนที่10ดูค่ะเนี่ย2เยอะมากเลย10สูตรนะคะชนกันแล้ว3นี่ก็7นะคะ แล้วก็4นี่ก็10นะคะเยอะอยู่นะคะแอดถึงตัดไม่ได้นะคะตอนแรกแอดตัด4แล้วนะ แล้วก็2 3 4เนี่ยเป็นหลัก10 6นี่คือหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยแอดมีชนกัน7ชนแค่4สูตร แล้วก็8 5สูตรนะคะมารอดูกันว่าหลักร้อยแอดจะมาไหมนะคะ หรือว่ามันจะมาเป็นแบบ หรือว่าจะมา3 2 6อย่างนี้ได้หมดนะคะ2 3 6แล้วแต่ใครจะคิดนะคะเพราะว่าแอดฟัน6นะคะ แอดไม่กลับ ถึงกลับแอดก็กลับน้อยนะคะเราก็ ซื้อลอตเตอรี่เยอะๆนะคะ เน้นๆ2 6 8 2 6ตัวชอบเลยนะคะแอดชอบนะคะ8 2 6 8 3 6มาดูเลยกันเลยค่ะเนี่ยแอดลงเรียบร้อย นะคะ วันที่1มีนารัฐบาลไทยด่วนๆนะคะ ด่วนๆวิ่ง6 3ตัวตรงๆหลักร้อยบน3ตัวตรงๆนะคะนี่หลักร้อยนะคะแอดให้7แล้วก็8นะคะหลักร้อยมารอดูกันว่าหลักร้อยแอดจะเข้าไหมถ้าเข้าหลักร้อยนะคะถ้า ฟันธงหลัก10แอดเข้าหรือ6แอดมาหลักหน่วยนี่โหปังปัง3ตัวแตกเลยนะคะเรามารอผลกันนะคะวันที่1นะคะ ตัวรองของแอดคือ7 2 6 7 3 6 7 4 6ที่แอดลองแอดกลัวแต่ตามจริงแอดจะตัดทิ้งนะคะแอดว่า7ไม่มาเปอร์เซ็นต์ที่มามากที่สุดก็คือ8นะคะ เปอร์เซ็นต์มามากคือ8แล้วก็3ถ้าสมมติว่า8แอดไม่มาเนี่ยมันจะเป็น3 2 6นะคะ ถ้า8ไม่มานะคะแต่แอดชอบ8นะคะ8 2 6ตัวนี้ชอบนะคะ ตัวนี้คือรอง2ตัวนะคะคือเน้น2 6นะคะ ตัววงนี้คือเน้นตัวนี้คือรอง3 6 4 6ตัวนี้คือเอามากันนะคะ2 7 2 8นะคะนี่นะคะถ้า FC ชอบคลิปหวยรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลไทยหรือสูตร หวยสูตรไหนก็ช่างนะคะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อให้แอดได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 @p พารวยให้แอดด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝาก ช่องด้วยนะคะ มารอผลกันวันที่1นะคะเลยเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ